ผมดำรงชัยผู้สุวรรณนายกสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสได้เข้ามาสู่โครงการฝึกอาชีพของคนพิการนะครับในการตัดเย็บเสื้อผ้าจำนวน 6 เดือนหรือว่าหลักสูตร 609 ชั่วโมงซึ่งเป็นการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ประกอบการนะครับเป็นบริษัท Business Services Alliance นะครับร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับสนับสนุนให้สมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทองของเราได้ จัดฝึกอาชีพให้กับคนพิการนะครับโดยการสนับสนุนดังกล่าวสนับสนุนทั้งวัสดุอุปกรณ์นะครับทั้งเรื่องของวิทยากรอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ในการฝึกดังกล่าวนี้ เราก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมมีจักรเย็บผ้าให้ด้วยนะครับมีอาหารกลางวันเลี้ยงมีอาหารเช้าอาหารเย็นเรียกว่า3เวลาเลยทีเดียวแล้วก็ยังมี เบี้ยเลี้ยงให้อีกวันละ300 บาทนะครับมีค่าพาหนะช่วยสนับสนุนนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเรียนจบในหลักสูตรแล้วนะในการตัดเย็บเสื้อผ้าออกแบบนะแล้วก็สร้างแบบได้อะไรได้ต่างๆเหล่านี้นะฮะสอนให้รู้จักการดูแลพวก จักรเย็บผ้านะครับในสิ่งต่างๆซึ่งเราต้องใช้อยู่ในการประกอบอาชีพเนี่ยอยู่แล้วนะครับนะโดยที่เมื่อเรียนจบนะได้ใบประกาศดังกล่าวไปแล้วแล้วก็ยังได้จักรเย็บผ้าเมื่อท่านผ่านเกณฑ์ประเมินก็ยังมีจักรเย็บผ้าให้อีกท่านละ1ตัว
ในปัจจุบันมีคนพิการจำนวนมากที่ได้รับโอกาสจากพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ พ.ศ. 2550 และแก้ไขเพิ่มครั้งที่ 2 พ.ศ. 2556 ในมาตรา 33 ทำให้คนพิการได้มีโอกาสได้เข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐและเอกชนเป็นจำนวนมาก ทำให้ผู้พิการเหล่านั้นสามารถมีงานทำ มีเงินเดือน สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีแต่ปัจจุบันยังมีคนพิการอีกจำนวนมากซึ่งยังว่างงานและไม่มีอาชีพ เนื่องจากสภาพร่างกายที่พิการ หรือคนพิการที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา หรือมีภาวะทางครอบครัว จึงไม่สามารถออกไปทำงานหรือประกอบอาชีพได้ การฝึกงานตามมาตรา 35 จึงเป็นทางออกให้คนพิการที่ต้องขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้มีโอกาสเข้าฝึกงาน และนำความรู้ความสามารถนำไปประกอบอาชีพ หรืออาชีพอิสระต่อไป สมาคมคนพิการภาคตะวันออก ในฐานะองค์กรที่ทำงานด้านการส่งเสริมอาชีพคนพิการ จึงได้จัดทำหลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ระยะเวลา 6 เดือน หรือ 609 ชั่วโมงนี้ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการทางการเคลื่อนไหว ได้ฝึกงานทักษะเกี่ยวกับช่างการตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อจะได้มีความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทีมงานในหลักสูตรฝึกงาน หลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้า โดยสมาคมคนพิการภาคตะวันออก ที่ประกอบด้วยบุคลากรที่มีคุณวุฒิและประสบการณ์ อีกทั้งความพร้อมในเรื่องสถานที่ อุปกรณ์และเครื่องมือในการฝึกงาน ย่อมทำให้ผู้เข้ารับการฝึกงานได้รับความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในการทำงานอย่างเพียงพอ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานต่อไป เพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกงานสามารถทำงานนำความรู้ที่ได้จากการฝึกงาน ฝึกอบรม นำความรู้ไปสมัครเข้าในการทำงานในโรงงาน บริษัท ห้างร้าน หรือนำความรู้ความสามารถกลับไปประกอบอาชีพอิสระในชุมชนที่อาศัยอยู่ได้ โดยเมื่อจบฝึกงาน ผู้เข้าฝึกงานจะมีความสามารถดังนี้ 1. เรียนรู้หลักสูตรการทำงานและการป้องกันอันตรายจากการทำงานได้ 2. มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการอุปกรณ์และจักรเย็บผ้าได้ 3. สามารถใช้และบำรุงรักษาจากเบื้องต้นได้ 4. สามารถบังคับและใช้งานจักรเย็บผ้าเบื้องต้นได้ 5. สามารถออกแบบและตัดเย็บเสื้อกระโปรงกางเกงได้ 6. สามารถสร้างแบบตัดเย็บผ้าและเย็บถุงผ้าได้ 7. สามารถทำชิลสกรีนได้ 8. มีความรู้เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจส่วนตัว ทั้งนี้ด้วยกระบวนการฝึกงานที่ดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน จากเรื่องง่ายๆ แล้วค่อยปรับเนื้อหาตามลำดับ โดยพิจารณาตามความถนัด ตามสภาพความพิการ รูปแบบการเรียนรู้และศักยภาพของผู้เข้าฝึกงานแต่ละคน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ พร้อมเน้นกับการฝึกทักษะที่จำเป็นในการทำงาน ในสถานประกอบการ และทักษะการใช้ชีวิตในสังคมต่อไป
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ภูมิใจมากเลยครับ ที่ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้เอาวิชาความรู้เข้ามา เพราะว่าส่วนมากแล้วคนพิการด้อยโอกาส ที่จะคว้าโอกาส ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่มาถึงเราครับ ก็ทำให้มีโอกาสได้ มีวิชาครับ เพราะการมีวิชาเราก็จะทำให้เรามีอาชีพอย่างนี้เป็นสิ่งที่คนพิการส่วนมากไขว่คว้าอยากมีครับ และเมื่อมีมาก็ดีใจมากเลยครับที่โครงการนี้เข้ามา แล้วก็โครงการนี้ไม่ได้เพียงให้เฉพาะ อาชีพหรือว่าการฝึกวิชาอาชีพให้เราเป็นวิชาแต่การที่เรามาที่นี่เราได้เพื่อนครับ ได้เพื่อนได้ความอบอุ่นจากเพื่อน เพราะว่าแต่ละคนนั้น ก็รู้อยู่แล้วว่าเราพิการแบบ ต่างกันไป และคนพิการส่วนมากต่างก็อยากได้สิ่งที่เติมเต็มภายในชีวิตใช่ไหมครับ ผมเองก็ได้รับการเติมเต็มจากเพื่อนๆและเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เติมส่วนหนึ่งให้กับเพื่อนแม้ว่าการเติมเต็มอาจจะไม่เต็มสำหรับเพื่อนแต่อย่างน้อย เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งเติมส่วนหนึ่งให้กับเพื่อน ดีกว่าที่เราอยู่คนเดียวเงี้ยครับ แล้วก็บางคนอยู่กับบ้านอย่างเดียวไม่มีอะไรทำก็ คิดมากครับเพราะว่ากลัวเป็นภาระคนอยู่บ้านแต่พอเราได้มามีอาชีพ มีวิชาที่จะทำร่วมกันตรงนี้ทำให้ทุกคนมีกำลังใจครับก็อยากขอบคุณทาง นายกสมาคม คนพิการภาคตะวันออกนะครับอาจารย์ณรงค์ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆเช่นนี้ให้กับพวกเราคนพิการครับ